ราศีต่อไป ราศี มีน ไพ่ใบแรกที่จับได้ ศาสตร์ไม้ ใบที่สอง วัดเล่งเน่ยยี่ ใบที่สาม หลวงปู่ดูพรหมปัญโยโอ้โห คุณผู้ชมครับผมขอแสดงความยินดีกับชาวราศีมีนเป็นอันดับแรกเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วครั้งนี้นะครับ ไพ่รัตนะได้บอกความเป็นสิริมงคลนะครับให้แก่ชาวราศีมีนแล้วคุณผู้ชมครับชาวราศีมีนที่รักทุกท่านครับฟังผมสักนิดหนึ่งนะครับบ้านของคุณผู้ชมมีศาลพระภูมิไหมฮะมีศาลตายายไหมครับมีศาลพระพรหมอยู่ที่บ้านไหมฮะ ครั้งนี้ครับชาวราศีมีนนะครับตรุษจีนนี้นะครับผมขอให้ชาวราศีมีนทำความสะอาดศาลที่บ้านของคุณผู้ชมหรือตีจูเอียะที่บ้านของคุณผู้ชมสักนิดนึงนะครับเดือนกุมภาพันธ์นี้ตรุษจีนแล้วนะครับทำความสะอาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านนะครับสักครั้งหนึ่งเพื่อเสริมความเป็นมงคลนะครับครั้งนี้เจ้าที่เจ้าทางส่งเสริมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านของคุณผู้ชมก็ส่งเสริมนำโชคนำราภนำอำนาจวาสนาและประทานสุขภาพร่างกายสติปัญญา ต่างๆนานาให้แก่ชาวราศีมีนครั้งนี้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับผมแนะนำนิดนึง ในขณะที่คุณผู้ชมทำความสะอาดสมมุติว่าเราเริ่มจากตีจู้ที่บ้านคุณผู้ชมก่อนลองเปลี่ยนดูนะครับใส่ถั่วใส่งาในกระถางธูปนะครับเปลี่ยนตรงนี้นะครับให้สะอาดนะครับทำความสะอาดหยิบอากงอาม่านะครับที่อยู่ในตีจูเอี๊ยะมาทำความสะอาดสักนิดหนึ่งในส่วนที่สองคุณผู้ชมมีศาลพระภูมิที่บ้านนะครับตายายนะครับที่อยู่ในบ้านนำท่านออกมานะครับ ทำความสะอาดให้ท่านสักนิดหนึ่งเอาแบบสะอาดที่สุดเลยนะว่าครั้งนี้แหละศาลเนี่ยอยู่กับฉันมาตั้งแต่เกิดอยู่กับฉันมาตั้งแต่เด็กตุ๊กตานางลำฉันเปลี่ยนให้ทุกปีแต่ไม่เคยทำความสะอาดเลยปกติเวลาทำความสะอาดก็จะเอาสายยางต่อแล้วน้ำฉีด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 แบบนี้ไม่ต้อง นะครับ ครั้งนี้ผมขอให้คุณผู้ชมนะครับนำน้ำยาล้างจานนะครับหรือยาสระผมทำความสะอาดอย่าใช้น้ำยาล้างห้องน้ำเด็ดขาดนะครับคุณผู้ชมครับใช้ยาสระผมนะครับหรือนะครับน้ำยาล้างจานทำความสะอาดนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลที่อยู่บ้านคุณผู้ชมสักครั้งหนึ่ง เอาดีๆจัดให้เขาหน่อยนะครับจัดให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยแล้วครั้งนี้ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะจัดให้แก่ชาวราศีมีนเฉกเช่นกัน คุณผู้ชมนึกภาพออกไหมฮะและนี่อย่าลืมนะครับนี่อย่าลืมนะครับชาวราศีมีนฟังผม ชาวราศีมีนนะครับครั้งนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านหลังวันที่10กุมภาพันธ์นี้นะครับขอให้ท่านทำตามนี้ นะฮะแล้วจะไม่มีอะไรคาดเคลื่อนเลยเพราะชาวราศีมีนจะเป็นอะไรที่คาดเคลื่อนตลอดเหมือนจะได้เหมือนจะได้แต่ไม่ได้ เหมือนจะได้เหมือนจะได้แต่ไม่ได้แต่ครั้งนี้จะไม่คาดเคลื่อนเลยนะครับขอให้ชาวราศีมีนทำตามนี้ง่ายๆไม่ต้องเสียสตุ้งสตางค์เยอะใบที่2ครับคุณผู้ชมครับชาวราศีมีนมีโอกาสไปวัดเล่งเน่ยยี่สักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลใครอยู่กรุงเทพนะครับเดินทางไปวัดเล่งเน่ยยี่สักครั้งหนึ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของท่านนะครับตุจีนแล้วไปขอพรเทพเจ้าไปขอพรพระสังกัจจายที่อยู่ในนั้นและเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่อยู่ในวัดเล่งเน่ยยี่นั้นครั้งนี้นะครับไพ่วัดเล่งเน่ยยี่หมายถึงไพ่เจ้าสัวไพ่แห่งความร่ำรวยไพ่แห่งความมั่งคั่งเจ้าสัวที่เมืองไทยนะครับเกือบทุกท่านต้องทำการสักการะบูชาตุจีนนี้ที่วัดเล่งเน่ยยี่แล้วครั้งนี้นะครับสำคัญจริงๆกับชาวราศีมีนท่านใดเดินทางไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับผมแนะนำให้ไปวัดเล่งเน่ยยี่สักครั้งหนึ่งในชีวิตบางคนอยู่ต่างจังหวัดนะครับบางคนอยู่นครศรีธรรมราชโทรมาหาผมอยู่ภูเก็ตนะครับอยู่เชียงรายนะครับอยู่จังหวัดเลยอยู่ขอนแก่น อาจารย์ผมเดินทางไปได้ไหมผมมาได้ไหมผมอยากจะเข้ากรุงเทพเผอิญผมจะหาลูกสาวหาลูกชายเรียนมหาลัยอยู่ที่นั่นผมไปได้ไหมไปได้สิครับคุณผู้ชมแล้วดีเลยไปเลยแต่ถ้าท่านใดไม่สามารถเดินทางได้ไหว้วัดจีนใกล้บ้านท่านหรือวัดไทยก็ได้ไปทำบุญแต่อย่าลืมนะครับทำความสะอาดศาลพระภูมิศาลตายายศาลเพียงตาหรือตีจูเอียะที่อยู่ในบ้านตีจู้ที่อยู่ในบ้านท่านอย่าลืมตรงนี้นะครับตรงนี้สำคัญมากทำความสะอาดสักนิดหนึ่งนะครับสิ่งใดไม่ดีสิ่งใดหลายๆจะได้ถูกปัดเป่าไปทั้งหมดแล้วมีโอกาสนะครับไปวัดเล่งเน่ยยี่สักครั้งหนึ่งในชีวิตไปทำบุญครับทำบุญเท่าไหร่ก็ได้หยอด5บาท10บาทอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนั้นขอให้ปีนี้ทั้งปีให้มีเงินเต็มบ้านมีงานเต็มตู้ โอ้โหขอแบบนี้เลยขอแบบนี้เลยคุณผู้ชมขอเงินของานหรือบางคนจะขออย่างนี้ก็ได้ขอให้มีงานน้อยๆแต่เงินเยอะๆขอแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วอย่าลืมนะครับไพ่ใบสุดท้ายหลวงปู่ดูพรหมปัญโย สิ่งนี้สำคัญที่สุดคุณผู้ชมบางคนใต้คอมเมนต์เขียนบอกผมว่าไพ่หลวงปู่ดูขึ้นต้องสวดมนต์พระมหาจักรพรรดิสิ ได้นะครับได้เลยแล้วแต่บางคนไม่เคยสวดจักรพรรดิสวดเงินล้านก็ได้สวดคาถาหลวงพ่อปานก็ได้สวดคาถาคุณแม่บุญเรืองก็ได้หรือสวดชินบัญชรก็ได้สวดตามกำลังวันครับคุณผู้ชมวันอาทิตย์สวด6จบวันจันทร์18จบวันอังคาร8จบวันพุธกลางวัน17จบวันพุธกลางคืน12จบวันพฤหัสบดีมีกำลังวันสวดสัก19จบวันศุกร์21และวันเสาร์10จบ คุณผู้ชมครับสวดมนต์ครั้งนี้นะผมอยากให้ชาวราศีมีนตั้งใจสวดสวดแบบนี้ลองดูซิใครไม่เคยสวดมนต์สวดตามกำลังวันดูลองสักเดือนหนึ่งก่อน หรือสัก15วันก็ได้แต่บางคนทำเป็นปกติ นิสัยอยู่แล้วก็ให้ทำแบบนี้เสริมอำนาจเสริมวาสนาเสริมบารมีหลังจากสวดมนต์เสร็จหลับตานั่งสมาธิแผ่เมตตาสักครั้งข้าพเจ้าขออุทิศบุญทั้งอดีตชาติและชาติปัจจุบันและบุญแห่งการสวดมนต์นั่งสมาธินี้ให้แก่บิดามารดาเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านสรรพสัตว์น้อยใหญ่และเหล่าเจ้ากรรมนายเวร ให้เขาไปเถอะครับเมื่อทั้งท่านทั้งหลายได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดจงอำนวยพรให้นับแต่นี้ชีวิตของข้าพเจ้าพบเจอแต่สิ่งดีๆเอาเพียงเท่านี้พอครับคุณผู้ชมทำเพียงเท่านี้พอและสิ่งดีๆก็จะ พุ่งเข้ามาหาคุณผู้ชมสิ่งที่คุณผู้ชมปรารถนาก็จะเข้ามาหาคุณผู้ชมเช่นเดียวกันเห็นไหมล่ะครับว่าไพ่รัตนะได้บอกชาวราศีมีนแล้วว่าคุณอย่าลืมทำความสะอาดศาลที่บ้านตี่จู้ที่บ้านเอาให้สะอาดเลยตรุษจีนแล้วนะครับจะได้เฮงเฮงปังปังทั้งปีมีโอกาสใครอยู่กรุงเทพครั้งนี้มุ่งหน้าเลยใครอยู่ปริมณฑลนะครับสมุทรสาครนะครับสมุทรสงครามจังหวัดนนทบุรีสุพรรณบุรีเดินทางไม่เกิน2ชั่วโมงไปสักการะบูชาวัดเล่งเน่ยยี่สักครั้งหนึ่ง ใครอยู่ต่างจังหวัดเดินทางไม่ได้หาศาลเจ้าจีนสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบขอพรเทพเจ้า ใกล้บ้านท่านก็ทำได้เช่นเดียวกันแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมสวดมนต์นะครับตามกำลังวันที่ได้บอกแก่ชาวราศีมีนแล้วทำสมาธิสักนิดหนึ่งอยู่กับลมหายใจ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้สำคัญเสร็จแล้วอุทิศบุญให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้เคารพบูชาเจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาให้ท่านทั้งหลายสักนิดหนึ่งครับชีวิตของท่านเมื่อทำตามนี้แล้วจะพบแสงสว่าง แล้วแสงสว่างเนี่ยแหละครับจะทำให้ท่านทั้งหลายเกิดปัญญาทำให้ข้ามพ้นจากอุปสรรคนี้ไปได้เช่นเดียวกันเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับใบแรก น้ำมนต์ ใบที่สองลอดโบสถ์ ใบที่สามทำบุญบรรพชาโอ้โห คุณผู้ชมครับไพ่น้ำมนต์ขึ้นคุณผู้ชมครับครั้งนี้เราไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับคุณผู้ชมมีน้ำมนต์อยู่ที่บ้านเอามาอาบปะพรมชำระล้างร่างกายนะครับไล่สิ่งอัปมงคลทั้งหลายหรือบ้านใครอยู่ใกล้วัดไปขอน้ำมนต์ซะหน่อยไปทำบุญสักนิดหนึ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมให้ตัวเองมีโชคมีลาภนะครับปัดเป่าสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้ออกไปจากคุณผู้ชมลองดูบนหิ้งพระซิว่ามีน้ำมนต์ที่ไหนบ้างหยิบลงมาแล้วปะพรมบ้านเรือนนะครับขับไล่สิ่งอัปมงคลบางทีมีคุณไสยมนต์ดำต้องธรณีสารลมเพลมพัดใช้น้ำมนต์นี่แหละครับคุณผู้ชมตั้งจิตอธิษฐานไว้ให้มั่นแล้วอธิษฐานว่าขอให้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับช่วยขับไล่สิ่งอัปมงคลทั้งหลายที่อยู่ในบ้านของข้าพเจ้าให้หมดไปแล้วให้เหลือคงไว้แต่สิ่งดีงาม เท่านี้พอ คุณผู้ชมใบที่สองลอดโบสถ์ ไพ่รัตนะได้บอกคุณผู้ชมแล้วนะครับว่าให้ชาวราศีมีนครั้งนี้ลอดโบสถ์สักครั้งหนึ่งเห็นไหมน้ำมนต์มาแล้วไล่สิ่งไม่ดีไปแล้วลอดโบสถ์นะครับเสริมดวงชะตานะครับสะเดาะเคราะห์ครั้งนี้ ไปวัดทำบุญไม่ต้องทำมากนะครับทำแบบ ให้เราสบายใจไม่ต้องใช้สตุ้งสตังเยอะแต่ขอให้ไปวัดด้วยความปิติไปลอดโบสถ์สักครั้งหนึ่ง จังหวัดไหนนะครับหรือในกรุงเทพมหานครก็มีวัดนาคปกในจังหวัดนนท์มีหลายวัดเลยครับลองเซิร์ชดูนะครับว่าลอดโบสถ์วัดใกล้บ้านของท่านทำแบบนี้นะครับใครไม่มีโบสถ์เข้าไปสวดมนต์นะครับตามกำลังวันและนั่งสมาธิในอุโบสถหรือในวัดใกล้บ้านท่านต่อหน้าพระประธานตรงนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน อย่าลืมนะครับ ไพ่รัตนะได้บอกกับคุณผู้ชมว่าเวลาทำบุญในแต่ละครั้งอย่าไปทำเยอะอย่ากู้หนี้ยืมสินใครมาทำ5 บาท 10 บาททำไปเถอะครับเหมือนที่ผมเคยบอกว่ามีผู้หญิงท่านหนึ่งสร้างวัดด้วยตัวคนเดียวถามสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีว่าสมเด็จคะดิฉันสร้างวัดคนเดียวไม่มีใครช่วยเลยดิฉันจะได้บุญมากไหมคะสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังท่านได้พูดออกไปว่าโยมจะสร้างวัดเนี่ยใช้เงินมากมายมหาศาลก็เหมือนกับโยมทำบุญแค่1 เฟื้อ1 สตังค์ อานิสงส์ของผลบุญเท่ากันเลย เห็นไหมล่ะครับว่าคุณผู้ชมไม่จำเป็นที่จะต้องทำบุญมากไม่จำเป็นที่จะต้องกู้หนี้ยืมสินใครมาทำแต่ขอให้คุณผู้ชมนะครับชาวราศีมีนตั้งใจทำบุญและมีความเชื่อมั่นในบุญครั้งนี้อุปสรรคต่างๆบางคนทำงานลำบากบางคนเหนื่อยมาทั้งชีวิตทำบุญให้ถูกครับทำบุญให้ถูกค่อยๆทำค่อยๆสวดมนต์นั่งสมาธินะครับเปิดฟังเสียงอ่านพระไตรปิฎกใบที่3ราศีมีนทำบุญบรรพชาครั้งนี้คุณผู้ชมชาวราศีมีนดูให้ดีนะครับไพ่ทำบุญบรรพชาขึ้นหลายราศีมากเลยนะครับที่ผ่านมานะครับ 3-4 ราศีนะครับขึ้นไพ่ทำบุญบรรพชาเยอะมากๆครั้งนี้นะครับขอให้ชาวราศีมีนทำบุญบรรพชา และตั้งใจทำและลองดูให้ดีว่าบวชจริงหรือบวชปลอมนะครับบางทีเจอบวชปลอมลงอยู่นั่นแหละครับในโซเชียลมีเดียเห็นบวชมา ไม่มีตังเลยอยากบวชมากเลยแล้วก็มียืนกัน 3-4 คน เห็นตั้งแต่ปีที่แล้วและปีนี้ยังไม่ได้บวชเลยคุณผู้ชมดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับว่าที่ไหนบวชจริงหรือบวชปลอมคนถามผมมาว่าอาจารย์ทำบุญบวชน่ะทำเท่าไหร่500เลยไหม1,000เลยไหมไม่ต้องหรอกครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมไถฟีด5 บาท 10 บาทแต่ขอให้ตั้งใจ ขอให้ตั้งใจในบุญแต่ถ้ามีสตังค์ก็ทำเท่าอายุคุณผู้ชมอายุ40ทำ40อายุ50ทำ50 70ทำ70 80ทำ80ทำตามอายุก็ได้นะครับและถ้าใครไม่มีสตุ้งสตังเลยถามผมมาว่าอาจารย์ไม่มีสตุ้งสตังเลยเดินทางก็ไม่ได้ทำยังไงไพ่หลวงปู่ดูขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมไพ่หลวงปู่ดูพรหมปัญโยขึ้นแล้วสวดมนต์ทำสมาธิอยู่กับลมหายใจ ทำทุกวันนะครับสมมุติว่าเกิดวันอาทิตย์ก็สวดมนต์6จบนะครับเสร็จแล้วทำสมาธิสัก5นาทีหรือสัก1นาทีก็ได้พระพุทธเจ้าบอกว่าในพระไตรปิฎกนะฮะทำนั่งสมาธิเพียงแค่ลัดนิ้วมือหรือแค่ช้างกระดิกหูหรือไก่กระพือปีกแค่นี้ก็พอแล้วนะครับแต่ถ้าใครตั้งจิตให้มั่นอยู่กับลมหายใจจะนั่งสัก3นาที5นาทีหรือ10นาทีก็ เป็นอานิสงส์ที่มากมายเช่นกัน ลองทำดูนะครับบางคนบอกว่านั่งสมาธิไม่ได้นั่งสมาธิไม่ได้อาจารย์หนูจะนึกไปนู่นไปนี่ไม่ต้องนึกอะไรเลยครับง่ายนิดเดียวครั้งแรกนะฮะที่ผมเริ่มนั่งสมาธิคุณผู้ชม มันก็จะคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาแต่ครั้งนี้ผมจับได้แล้วคุณผู้ชมนึกแค่ลมหายใจเข้ากับออกแค่นั้นแหละฮะ และทำจิตให้ว่างพอเสร็จแล้วแผ่เมตตาไป ครั้งนี้แหละครับจะทำให้ชาวราศีมีนก้าวข้ามและก้าวพ้นอุปสรรคได้อย่างง่ายดายไพ่รัตนะบอกแล้วทำง่ายๆทำอะไรก็แล้วแต่บุญอะไรก็แล้วแต่ขอให้ทำง่ายๆไม่ต้องใช้สตุ้งสตางค์เยอะแต่ขอให้ทำด้วยความเต็มใจ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับชาวราศีมีนผมอยากให้ทุกท่านพิมพ์คำว่าราศีมีนให้ผมสักครั้งหนึ่งในขณะที่ผมทำบุญสวดมนต์และนั่งสมาธิผมจะอุทิศบุญให้เทวดาประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวรของชาวราศีมีนทุกท่านครับตุจีนแล้วเฮงเฮงปังปังราศีมีนจงร่ำรวยตลอดปีครับ